มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวส และ ปวช จากสถาบันการศึกษาในเครือ ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ ศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จากสถาบันการศึกษาในเครือของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรี และวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพ ประจำปีการศึกษา 2566 โดยนายพรหมรัตน์บุรชน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรี กล่าวรายงานว่า ปีการศึกษา 2566 นี้ มีนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรีสำเร็จการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 450 คน แบ่งออกเป็นระดับ ปวช 150 คน และระดับ ปวส 300 คน ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้กล่าวให้โอวาทและแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา พร้อมมอบโล่เกียรติยศแก่นักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น ศิษย์เก่าดีเด่น ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับวิทยาลัยและสังคม ได้แก่นายธนกร สกลนุรักษ์ นายนิพนธ์ แสวงทรัพย์ และนายชรินทร์ อดิเรก โดยรองศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์ เบญจธิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และผู้ปกครอง ร่วมแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสองแห่งด้วย
เป็นอีกก้าวหนึ่งของความสำเร็จที่บุตรหลานของเราเนี่ยลูกๆของเราเนี่ยเขาได้หมั่นศึกษาเล่าเรียน มีความเพียรพยายามที่เขาได้เรียนจนสำเร็จการศึกษา จากนี้ไปเนี่ยเขาก็จะได้นำองค์ความรู้ที่เขาได้มีทั้งในด้านของวิชาการ ทั้งในด้านของการปฏิบัติเนี่ยนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไปต่อยอด ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง เกิดประโยชน์ต่อครอบครัว เกิดประโยชน์ต่อสังคมชุมชน แล้วก็ประเทศชาติ
ก็มีความรู้สึกที่ดีกับสถาบันโพลีเทคนิคกรุงเทพแล้วก็มหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ เพราะว่าเปิดโอกาสให้ผมได้ศึกษาเล่าเรียนจนมีอาชีพมีการงานที่ดีขึ้น ถึงขอฝากให้น้องๆทั้งหลายที่กำลังจะศึกษาต่อ ให้มาติดต่อกับทางมหาลัยกรุงเทพธนบุรีได้เลยนะครับ
ก็อยากจะฝากน้องๆก็การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ ยังไงก็ ทางเลือกอีกทางหนึ่งต่อจากที่จบชั้นปวสแล้วก็ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับผม
อยากเชิญชวนน้องๆนะครับให้เข้ามานะครับมาเรียนกันนะฮะเสริมความรู้เนี่ยฮะเป็นช่วยพัฒนาชีวิตเรานะฮะแล้วก็เป็นอาวุธที่สำคัญอย่างหนึ่งครับที่เราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตได้นะครับ
การศึกษาสามารถพัฒนาอาชีพ พัฒนาหลาย ๆ อย่าง พัฒนาการงานอะไรที่ดีขึ้นนะคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆอะค่ะ เพราะว่า จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็สามารถที่จะเรียนจบ เราก็ประสบความสำเร็จ ที่สำคัญครอบครัวภูมิใจด้วยนะคะ
วันนี้หนูได้ประสบความสำเร็จแล้ว หนูดีใจมากแล้วหนูจะเอาความรู้ที่หนูได้ในวันนี้ไปต่อยอดให้ได้ความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และได้อาชีพการงานที่ดีขึ้นไปค่ะ
วันนี้นะคะหนูรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่วันนี้หนูได้ประสบความสำเร็จนะคะ ไปอีกหนึ่งขั้น วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ครอบครัวที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ คุณครูนะคะ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็คอยชี้แนะหนูมาตลอดนะคะ